ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแค่คิดให้เป็น บ้านที่ตรงกับธนูลมพิฆาตหรือช่องลมระหว่างตัวอาคารที่อยู่ตรงข้ามบ้านจะส่งผลร้ายต่อผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านจริงไหม ธนูลมพิฆาตคือกระแสลมที่พุ่งตรงเข้ามาที่ตัวบ้านแรงกว่าลมปกติจนถูกมองว่าเป็นธนูลมที่ส่งผลร้ายในหลักพลังงานฮวงจุ้ยถ้าองศาการไหลเข้าของลมเป็นองศาที่ส่งผลร้ายพลังงานร้ายจะพุ่งเข้าไปภายในบ้านมากกว่าบ้านปกติ สองถึงสาม เท่า แต่ถ้าองศาการไหลเข้าของพลังงานเป็นองศาที่ส่งผลดีก็จะดีกว่าปกติ สองถึงสาม เท่าเช่นกัน ที่ผมเรียกว่าธนูลมบันดาลทรัพย์ โดยธนูลมที่พุ่งเข้ามาจะเข้าได้แค่ทางประตูบ้านและหน้าต่างเท่านั้น ส่วนลมที่พุ่งปะทะผนังบ้านไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย ดังนั้นบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับช่องธนูลมแล้วส่งผลร้าย แค่ปิดประตูบ้านหรือหน้าต่างที่ตรงกับช่องธนูลมไว้เสมอ ประตูเมื่อปิดแล้วก็คือผนัง พลังงานใดๆก็ไม่สามารถทะลุผ่านเข้ามาได้ ไม่จำเป็นต้องห้อยอุปกรณ์ฮวงจุ้ยใดๆ เพื่อแก้ไขธนูลม เพราะไม่สามารถหยุดให้ลมเข้าปะทะตัวบ้านได้ คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วยตัวท่านเองครับ